ครับขณะนี้ก็ 9:18 นะครับ 9:18 น. สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ
ยิ้มหวานนะลูกยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน โอ้ยยิ้มหวานก่อนเลยเต้
นี่นะครับเป็นภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่ ญาติธรรมท่านมานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ไม่ดี
นะครับเนาะก็ ถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมกันนะครับ ในช่วงที่หลวงตาท่านยังธุดงค์มาไม่ถึงนะครับเนาะ มีกันหนึ่ง จะเรียกว่ามีกันหนึ่ง <laughs> ท่านมีน้ำผึ้งนะครับมารอถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นป่าเขานะครับ จะมี สัญญาณโทรศัพท์ AIS กับ TrueMove นะครับจะมีช่วงนี้ แล้วก็จะลงดอยไปนี่จะไม่ค่อยมีนะครับ
เธอเหมือนแม่เลย โหร้านเหมือนแม่ นี่เหมือนแม่เลยเลย
นี่ท่านก็มานั่งรอหลวงตา นานแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น ร้านขายของชุมชนใช่ไหมพี่ ของชุมชนเนาะหมู่บ้านจะอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เข้าไปข้างในไป ลงไปเส้นนี้ใช่ไหมครับอ๋อ จะเป็นหมู่บ้านอยู่ข้างในนะครับไกลไหมครับหมู่บ้าน ถึงกิโลไหมครับ อ๋อไม่ถึงกิโลนะครับเนาะ นะครับหมู่บ้านด้านในไม่ถึงกิโลนะครับนี่ท่านก็รู้ข่าวว่าหลวงตาท่านจะธุดงค์ผ่านมาเส้นนี้ นะครับท่านก็ออกมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็จะมี ร้าน ขาย ของขายนี่จะมีอะไรบ้างครับพี่ เป็น ครับ อ๋อเป็นผักใช่ไหมครับผมอ๋อจะเป็นผักนะครับ เป็นผักนะครับที่ วางขายนะครับเป็นผักเป็น สมุนไพรนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านยามเช้าๆนะครับ โอ้นี่คุณยายมารอหลวงตา ยายมารอนานหรือยังครับคุณยาย นานแล้วใช่ไหมครับคุณยายบอกว่ามารอนานแล้ว นะครับ อะไรนะคุณยาย อ๋อแดดยังไม่อันนี้ถึงเลยมาแล้ว โอ้นะครับคุณยายบอกว่า แดดยังไม่ออกเลยนะครับมารอจนแดดนี่นะครับเดี๋ยวผมหันไปให้ดูแดดนะครับคุณยายบอกว่ารอตั้งแต่ยังไม่มีแดดนี่ จนแดดนี่เปรี้ยงแล้วนะครับนี่ รอหลวงตานะครับคุณยายมารอหลวงตา ตั้งแต่ยังไม่มีแดด ท่านบอก จนตอนนี้แดด แดงแล้วนะครับ หลวง อันนี้ น้ำนี่ของคุณยายทั้งสองแพ็คไหมครับ ของลูกหลานด้วยอ๋อครับผมเวลาหลวงตามา คุณยายยกไม่ไหวคุณยายก็จับไว้ได้นะครับ จับน้ำไว้นะครับหลวงตาก็จะเคาะน้ำให้ นะครับ คุณยายนะครับมารอหลวงตา นะครับ ก็เป็นพี่น้องนะครับที่ท่านมานั่งรอ นะครับ นะครับ ก็ท่านก็จะมานั่งรอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ หลวงตาท่านมารอ นะครับ จะเป็น นะครับบริเวณจุดนี้จะเป็นป่านะครับเป็นป่าเป็นภูเขานะครับ ล้อมรอบนะครับแล้วก็จะมีหมู่บ้าน นี่เส้นทางลงไปหมู่บ้านจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ไม่ถึงกิโลนะครับสอบถามญาติธรรมบอกว่า เส้นทางลงไปหมู่บ้านนี่ไม่ถึงกิโลนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม ของขายนะครับเนาะ ของขายนะครับที่ พี่น้องท่านได้เตรียม มาขายนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกไม้ไผ่อะไรครับคุณแม่
อันนี้กระบอกข้าวหลามค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นไม้ไผ่กระบอกข้าวหลามนะครับ
ค่ะเป็นไม้ข้าวหลามเลยค่ะ
อันนี้ขายใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มัดละกี่บาทครับ
มัดละ20 บาทเองค่ะ
มัดละ20 บาทนะครับได้ สามกระบอกเนาะ นะครับนี่
มีสามมาแล้วก็แต่มีหกกระบอกอะค่ะ
มี3แล้วก็มี6กระบอก
ค่ะหนึ่งมัดมีหกกระบอกอะค่ะ
ครับผม
ค่ะหนึ่งเล่มมันจะมีสองท่อนนะคะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ลำหนึ่งนี่จะมี2ท่อนนะครับ ยาวนะครับเป็นไม้ไผ่ทำข้าวหลามโดยตรงนะครับ นี่ที่พี่น้องเห็นตามเส้นทางที่พี่น้องได้
ค่ะเป็นไม้ข้าวหลามโดยตรงค่ะ
นำข้าวหลามมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็นี่ก็คือไม้ไผ่ข้าวหลามนะครับ ไม้ไผ่ทำข้าวหลามยาวมาก นะครับ ยาวยาวมากเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่เกิดเองตามธรรมชาติหรือว่าเราปลูกพี่
คืออันละออกมาธรรมชาติคนเดียวอะค่ะ
อ๋อ นะครับนี่ ก็จะมี ของขายเยอะเลยนะครับเนี่ย นะครับ
ทำได้ค่ะทำได้
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
อันนี้จะเป็นเปลือกกอค่ะที่เปิ้นเอาเกี้ยวหมากคนเท่าสมัยแต่ก่อนเกี้ยวหมากอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วตัวนี้นะครับดอกงิ้วใช่ไหมครับนี่
ค่ะอันนี้หลองเงี้ยวที่ทำขนมเส้นนะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเอาขนม ข้าวหลาม นี่ไงกระบอกข้าวหลาม
นี่ อันนี้ข้าวหลามครับ ข้าวหลามนะครับนี่พี่ๆท่าน
มาแล้วหลวงพ่อมาแล้วขอไปหน่อย
มีของฝากเยอะมากนะครับก็ท่านไหน อยากจะ ซื้อนะครับอยากจะ ชิมนะครับก็มา ซื้อได้เลยนะครับ มาซื้อมาชิมได้นะครับโอ้หลายอย่าง เป็นอาหารทางนี้นะครับน้ำอ้อยน้ำตาล นะครับมีน้ำอ้อยมีน้ำตาลมี กล้วยทอดนะครับเนาะมีหลายอย่างนะครับนี่ ก็คล้ายๆกับ ทางบ้านผมอยู่นะครับเนาะเป็นบางอย่างที่คล้ายๆกัน <coughs> พี่อันนี้เขาเรียกไม้อะไรนี่พี่
อันนี้เมื่อกี้อะค่ะ
เขาไว้
ต้นสนนะคะที่ทำเป็นเชื้อเพลิงอะค่ะ
อ๋อเป็นเชื้อเพลิง
ค่ะ
นะครับพี่เวียนบอกว่าเป็นเชื้อเพลิง
ค่ะ
มันจะ ติดไฟง่ายใช่ไหมพี่
ค่ะ
อ๋อ อันนี้มันแห้งหรือยังพี่หรือว่ามันยังสดอยู่
แห้งแล้วค่ะแต่ว่ามันมีน้ำมันมันอยู่ข้างในอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แห้งแล้วนะครับแต่ไม้ตัวนี้จะมี
ค่ะ
เป็นน้ำเหมือนน้ำมันนะครับจะทำให้ ติดไฟง่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นอันนี้ ท่อนหนึ่งนี่กี่บาทพี่
อันนี้ก็ทอดนี้ก็80 บาทแล้วค่ะ
ท่อนละ80 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
น่าจะมีแต่ทางเขตนี้เนาะบ้านผมเนี่ยไม่มีนะ
<laughs>
ครับเขตบ้านผมจะไม่มีนะครับเนี่ย
ค่ะมันออกธรรมชาติคนเดียวมัน
ครับ
ค่ะ
ต้นใหญ่ไหมนะพี่ต้นมัน
ต้นใหญ่ค่ะ
อ๋อแล้วเราจะรู้ยังไงหรือเรารู้เวลาเราไปหาเนี่ย
อันนี้ที่มัน ต้นมันถ้ามันเก่แล้วก็มันล่มคนเร็วมันนะคะล่มแล้วก็เขาก็ไปตัดเอาต้นที่มันล่มมันนะแต่ว่าถ้าต้นยืนมันไปตัดไม่ได้อะค่ะมันผิดกฎหมาย
อ๋อ อ๋อ ครับผมนี่
แต่ว่าถ้ามันต้นแล้วก็ไปเอาไล่
ครับผม
อ่ะ
นะครับเป็นไม้ที่ติดไฟง่าย
อ่ะ
นะครับพี่น้องญาติธรรมมาเที่ยวทางเขตนี้นะครับก็มาแวะได้นะครับนี่
อ่า
ของฝาก
เป็นอยู่ตรงนี้
มีออกเป็นอยู่ในออก
อันนี้ก็ติดทุ่งไร
ครับ
อันนี้ได้ไป
<laughs> นะครับนี่
น้ำอ้อยได้มีแต่ว่ามัน
น้ำมอยไหม
นี่นะครับหลวงตาท่าน มาเขตนี้จะเยอะครับ
อันนั้น
อันนั้นมันก็
ตกจะทำอะไรคะ
ขายทุกวันเลยใช่ไหมพี่
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อนะครับ
เพราะว่าถ้าคนที่นี่ถ้าไม่มาขายแบบนี้มันไม่มีเงินเดือนกินนะคะ
อ๋อ
หาเช้ากินค่ำแบบว่าถ้า ก็ของป่าแบบเป็นผักเป็นผลไม้เขาตามฤดูอะค่ะ
ครับผมจะเป็นผักผลไม้ตามฤดูของธรรมชาติทางนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะ ขึ้นมาจากหมู่บ้านก็จะมาวางขายตรงจุดนี้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็จะมาวางขายตรงจุดนี้นะครับ
อ่า
ขอบคุณพี่ครับผมขอบคุณครับนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาแวะได้นะครับมาแวะได้
มาแวะได้ค่ะ
พี่น้องท่านไหนมาเที่ยว
ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็มาแวะนะครับนี่เป็น ของฝากนะครับมีผักผลไม้ตามฤดูพี่ๆบอกนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกันนะครับนี่เป็น ผักผลไม้เหมือนกันนะครับนี่ จะ ธรรมชาตินะครับยายทำปลอดสารพิษนะครับ
ปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษนะครับ นี่นะครับ นะครับ มีเห็ดด้วยนะครับมีเห็ดกระด้างเห็ดขอนด้วย นะครับ ครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเนาะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสี่ยตั้มเจ๊ณีเนาะนี่พาในช่วงที่รอหลวงตา ก็พาญาติธรรมรับชม นะครับ พืชผักผลไม้นะครับของพี่น้องนะครับ ทางเหนือนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับติดตามรับชมทางช่อง YouTube ตั้มดำซิ่งนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสวัสดีครับผม